สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เจ้าพระยาชาแนลขอนำท่านผู้ชมไปเที่ยววัดร้างกันนะครับ วัดร้างที่ว่านี้ตั้งอยู่ในตำบลวัดชรออำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ชื่อวัดสักน้อยครับ วัดสักน้อยเนี่ยสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ หรือว่ารัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยทีเดียว จากการสร้างวัดสักน้อยสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่ชาวบ้านสร้างขึ้นมานะครับ แต่ทางกรมศิลปากรสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่มีความเกี่ยวพันกับวัดสักใหญ่ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดสักน้อยประมาณ 200 เมตร แต่ในความเห็นของผมนะครับ คิดว่าวัดสักน้อยเนี่ยเป็นวัดที่ชาวบ้านสร้างขึ้นมามากกว่า เราจะเห็นจากตัวอุโบสถหรือโบสถ์นะครับ ก็ไม่ได้มีความงดงามเป็นฝีมือชาวบ้านล้วนๆ รวมทั้งพระพุทธรูปภายในวัดสักน้อยนะครับ ก็เป็นฝีมือปั้นของชาวบ้านไม่ใช่ฝีมือของช่างหลวงแต่อย่างใด วัดสักน้อยนี้มีความโด่งดังมากเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เนื่องจากมีชาวบ้านคนหนึ่งครับมากราบไหว้ขอโชคลาภพระพุทธรูปภายในวัด แล้วปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 1 เป็นข่าวโด่งดังทั้งประเทศเลย จากนั้นเป็นต้นมาครับจะมีประชาชนจากทั่วสารทิศเนี่ยเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภพระพุทธรูปองค์ดังกล่าว ทุกวันนี้ก็ยังคงมีประชาชนมากราบไหว้ขอโชคลาภพระพุทธรูปขอในเรื่องการทำมาค้าขาย เท่าที่ทราบมานะครับ หลายคนครับต้องนำสิ่งของมาแก้บน แสดงว่าประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ปรารถนา หากเป็นเมื่อก่อนนะครับการเดินทางมาที่วัดสักน้อยเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าต้องเดินผ่านสวนของชาวบ้าน แต่ในเวลานี้มีถนนตัดไปถึงวัดสักน้อยนะครับ โดยที่ท่านมาจากถนนพระรามสะพานพระราม 7นะครับ ตรงมาการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ตรงมาอำเภอบางกรวย จากนั้นผ่านโรงพยาบาลของบางกรวยอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงมาอีกประมาณ 500 เมตรครับ ขวามือเนี่ยจะมีป้ายเข้ามาวัดสักน้อย ขับรถตรงมาประมาณ 300 เมตร แล้วก็เลี้ยวซ้าย เป็นทางแคบๆนะครับ เข้าไปในที่จอดรถของวัดสักน้อย ซึ่งจอดได้ประมาณ 3 คันนะครับ แต่ถ้าหากว่าคนหนาแน่น ก็คงจะต้องจอดริมถนนกัน แบ่งๆกันไปนะครับ แล้วก็มีมาตรการทางวัดนะครับ เป็นวัดที่ชาวบ้านเนี่ยเขาดูแลอยู่นะครับ ก็เปิดประมาณ 8 โมงเช้า ปิดก็ประมาณ 4 โมงเย็นก็ปิดแล้วนะครับ ยังไงก็เลือกดูเวลาด้วย ถ้าหากว่าไปเช้ากว่านี้หรือเย็นกว่านี้ ประตูโบสถ์อาจจะไม่เปิดนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามเจ้าพระยาชาแนลพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ